หันกลับมาเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีนะครับในช่วงนี้ยังเหลือเวลาอีกเจ็ดวันก็คือปรับตัวปรับใจซะถ้าทำไม่ได้ก็ไปเริ่มต้นที่วัดสะเกศวรวิหารในวันที่หนึ่งนะครับให้เรียนรู้หลายๆวิธีและพอถึงวันที่สี่มิถุนายน วันวิสาขบูชาเรามาตั้งศรัทธาปณิธานกันเองว่าเราจะเลิกดื่มเหล้าเราจะเรียกสติกลับคืนมาแล้วเราจะไม่ประมาทนะครับ ในวันนี้ทางรายการก็คงจะหมดเวลาเพียงแค่นี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าขอบคุณมากครับ
สามคุณธรรมนำไทยนำประเทศไปสู่วันพรุ่งนี้ ท่องเอาไว้ในใจทุกนาทีซื่อสัตย์สามัคคี มีวินัย
บอกว่า เพราะว่ารัก ตรวจได้ ว่ารัก แดง เป็นลูคีเมีย ต่อมา แต่คือโรคบูลิเมีย เกิดจากการล้าง นะครับหรือว่าการเพาะกับ อาหาร นะครับแล้วก็ ดัน กลับขึ้นมา แน่นอนครับว่า คนที่ นอนอ้วน ถ้าทำประจำนอกจากอาหาร แล้วเนี่ย ไปนำเอา ที่อยู่ในกระเพาะนะครับ ที่มันแรงๆย้อนกลับ กัด คอ ช่องปาก ซึ่งรู้ ฟันนี่แหละ ได้ โรคกระเพาะอาหาร คนที่เป็นโรค นะครับจะถูก ไหล เขาเล่นงานทำให้ มันกร่อน ถ้ามีอาการเจ็บ โอกาสที่เราจะเป็น ก็ เพิ่มมากขึ้น โรคไข ถ้าหากว่า เปื่อยที่มุมปาก ก็ เป็นไปได้ว่า นะครับตัวเรา ถ้าเหล็กไหล ว่ามี แสดงว่าร่างกาย กำลัง แต่ถ้าหากว่า ก็ทำให้ แล้วก็ อ่อนได้ ไหมล่ะว่าการสุขภาพ ปีในแต่ละปี หากสังเกต ฟันของตัวเอง บอกได้ ร่างกายเราแข็งแรง ขนาดไหน คืนนี้อย่าลืมครับ ด้วยกัน พักกันก่อน หน้ากลับมา สนุกรออยู่ น้องๆครับ อยากได้เลโก้ น้องๆครับใครอยากได้เลโก้บ้างครับถ้าอยากได้ มีข้อแม้อยู่ว่ามกราคมแบบนี้ ต่อความปรารถนาดีหรือคำอวยพรให้กับ ได้ไหมครับ เก็บไว้คนเดียวนะครับ ให้พี่ดีมด้วย กันด้วย นำมาเปิด โชว์ผลงานให้กับเพื่อนได้เห็นกันผ่านทางด้วย ครับและถ้าจะมี ประกบด้วย อยากได้รู้แล้วก็วันหลังถ้าเรามีโอกาส เดินเจอกัน กัน อย่างพี่ดีมเข้ามา นะครับอ่ะ การ์ดอวยพรปีใหม่ ครับ ในรูปแบบของตัวเราเองงั้นเขียน มาฝาก ด้วยนะครับ ก็มีคำอวยพรดีๆเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างเช่น ที่พี่อาร์ม ไว้นะครับแล้วก็มี ด้วย holiday that is wonder ครับ ว่าอะไรเอ่ย ขออวยพรให้ หยุดของคุณ เต็ม and wonder อัศจรรย์ และความเบิก ดีไลท์ครับ พึงพอใจ ต้นนะครับก็วันนี้ลากัน คืน ต่อไปและ ดี นะครับ จะมี ตัวลิงจับแบมือ ตัวอีกตัวหน่อย แบมือ ต้อนรับทุกคน Action Zone กับพี่อาร์มสวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Action Zone กับพี่อาร์ม